นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชม ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มาศึกษานะครับวงจรการทำงานของหลอดไฟเตือน ทู ที สืบเนื่องมาจากว่านะครับมีท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ อ่าเขาได้คอมเมนต์มาบอกว่าครูครับ ครูช่วยอธิบายหรือว่าต่อวงจรเนี่ยหลอดไฟเตือน ทู ที ของรถ Honda Nova ให้ดูหน่อย นะก็เผอิญว่าเราเนี่ยมีรถ Honda Nova Dash อยู่นะครับ แล้วรถคันนี้ครูก็ซ่อมแซมแก้ไขเกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยของเขาเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แล้วประกอบกับว่ารถ Honda Nova Dash เนี่ย มันมีฟิวส์นะครับถึงสามตัว ก็เลยถือโอกาสเนี้ยนะครับนำความรู้เนี่ยนะครับ มาถ่ายทอดให้ถ้าท่านใดสนใจท่านก็รับชมนะครับถ้าท่านทราบแล้วก็เลื่อนผ่านไปอ่าโอเคนะ อ่าเดี๋ยวลำดับแรกนะครับครูจะให้เปิดสวิตช์แจสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนครับ เปิดสวิตช์แจสตาร์ทเครื่อง เอ้ยสตาร์ทอยู่ฝั่งไหน อ่านะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับอ่า อ่าดับเครื่องครับอยู่ตรงนี้เลยฮะไม่ต้องไปไหนไกลครับ อ่า ดูนะครับตอนนี้ไฟหน้าปัดไม่ติดอะไรนะเพราะว่าลูกศิษย์เขาปิดสวิตช์กุญแจอยู่อ้าวเปิดสวิตช์กุญแจ on ตอนนี้อยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างหลอดไฟเตือนเกียร์ว่างติดเดี๋ยวครูขออนุญาตเปิดไฟเลี้ยวไว้ข้างหนึ่งนะครับนี่ให้สัญญาณเตือนไฟเลี้ยวติดนะครับ รุ่นนี้นะครับจะใช้หลอดไฟเตือนไฟเลี้ยวแค่หลอดเดียวนะครับ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ติดแค่หลอดเดียวนะนะครับไม่ได้เตือนสองดวงนะครับ โอเคนะอ่ะ ชัดเจนนะครับอ่ะครูขออนุญาตปิดสวิตช์กุญแจครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวครูพามาที่กล่องฟิวส์ กล่องฟิวส์จะอยู่ทางด้านท้ายเบาะทางด้านขวานะครับนี่คือกล่องฟิวส์อ่ะยศพลเปิดกล่องฟิวส์ ดึงมันขึ้นมาเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวครูต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าทีแรกที่มาเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ใส่ฟิวส์มาให้ครบแล้วฟิวส์ก็ไม่ถูกต้องนะครับ โดยฟิวส์ตัวเนี้ยมันเป็นสิบห้าแอมป์เนี่ยนะครับเขาใส่แค่ฟิวส์สิบแอมป์มาให้ นะแล้วก็ฟิวส์ spare หรือฟิวส์สำรองสองตัวเนี่ยไม่มีมานะ นะครูก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยเขาไปซื้อมาจัดการเสียบเปลี่ยนให้เรียบร้อยครบตามนี้ เสร็จแล้วเรามาดูนะครับว่าฟิวส์สามตัวเนี่ยประกอบไปด้วยฟิวส์อะไรบ้าง นะเราดูนะฮะสิบห้าแอมป์ main นี่คือฟิวส์หลัก เจ็ดจุดห้า แอมป์ ignition ฟิวส์ที่ใช้ในการจุดระเบิด เจ็ดจุดห้า แอมป์ stop ไฟเบรก turn ไฟเลี้ยว มิเตอร์ก็คือไฟโชว์ที่หน้าปัด ถูกต้องตามนี้นะส่วนอันนี้สองตัวข้างๆเนี่ยด้านซ้ายตรงนี้นะครับอันนี้คือฟิวส์ spare ก็จะต้องมีสิบห้าแอมป์หนึ่งตัว เจ็ดจุดห้า แอมป์หนึ่งตัวนะครับถ้าท่านเจ้าของรถท่านรับชมอยู่ท่านก็จะได้ทราบด้วยนะครับอ่ะ ทีเนี้ยจากเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับรถคันนี้ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจ นะรถสามารถสตาร์ทติดได้แล้วก็มีไฟเตือนเกียร์ว่างนะครับกับไฟเตือนไฟเลี้ยวเนี่ยติด ทีนี้ครูจะจำลองสถานการณ์นะครับเดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เนี่ย ดึงฟิวส์ main สิบห้า แอมป์ออกไปหนึ่งตัว แล้วดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ้าวดึงฟิวส์ main สิบห้า แอมป์ออกหนีบเบาๆนะครับ ดึงขึ้นมาตรงๆครับ อ่าเอาฟิวส์วางไว้เอาล่วงอีก ตอนนี้เราถอดฟิวส์สิบห้า แอมป์ออกไปแล้วนะครับฟิวส์ main นะครับอ่า แล้วเรามาดูนะครับว่า ถ้าสมมติว่าฟิวส์ main ขาดมันจะเกิดอะไรขึ้นเปิดสวิตช์กุญแจ เห็นไหมฮะพอฟิวส์ main ขาด ไฟที่จะต้องติดโชว์ที่หน้าปัดไม่ติด แต่ครูจะให้ลูกศิษย์ลองสตาร์ทเครื่องดูว่า สตาร์ทติดไหม อ่าสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ติดได้นะครับ อ่า แต่เราดูต่อไปนะ แล้วเมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทติดจับจับแฮนด์ไว้ตรงๆหน่อยครับ ไฟเตือนไฟเกียร์ว่างกับไฟเตือนไฟเลี้ยวก็ติด แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อครูดับสวิตช์กุญแจ เครื่องยนต์ดับนะแต่เปิด ไฟเกียร์ว่างกับไฟเตือนไฟเลี้ยวไม่ติด อ่ะเดี๋ยวครูปิดสวิตช์กุญแจนะ ให้ลูกศิษย์ เสียบฟิวส์ main กลับ อ่าโอเคนะเพราะฉะนั้นถ้าที่ครูจำลองสถานการณ์มาถ้าฟิวส์เมนขาด เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟเกียร์ว่างไฟเลี้ยวไม่ติด สตาร์ทเครื่องยนต์ติด นะครับ พอเครื่องยนต์ติดไฟเกียร์ว่างกับไฟเตือนไฟเลี้ยวติดได้แต่มันจะติดแบบลิบหลี่ลิบหลี่มันจะสว่างไม่คงที่ เข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ครูกลับมาที่ฟิวส์ตัวที่สองนะครับ ฟิวส์ ไอ จี เอ็น นะครับมันย่อมาจากคำว่า ignition ที่แปลว่าจุดระเบิดอ่ะยศพลถอดฟิวส์ตัวที่สองออก อ่ะ โอเคนะนี่นะลูกศิษย์ถอดฟิวส์มาให้ครูแล้วนะ อ่ะ เปิดสวิตช์กุญแจ ก็จะเห็นว่าถ้าฟิวส์ตัวที่สองขาดเปิดสวิตช์กุญแจไฟเกียร์ว่างติดไฟเตือนไฟเลี้ยวติดทีนี้ครูจะให้ลูกศิษย์สตาร์ทเครื่อง ไม่ติด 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 ไม่ติดโอเคนะท่านผู้ชมเห็นชัดเจนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยที่ใช้รถ Honda Nova Dash เนี่ย ถ้าฟิวส์ตัวที่สองเนี่ยฟิวส์ ไอ จี เอ็น Ignition มันขาด รถของท่านก็จะสตาร์ทไม่ติด ท่านเปิดสวิตช์กุญแจไฟเลี้ยว แตร ไฟเบรกเห็นไหมครับทำงานได้เป็นปกติแต่ท่านกระทืบคันสตาร์ทให้ตายก็ไม่ติด ถ้าเกิดว่าท่านไปเจอช่างที่ขาดจรรยาบรรณของการเป็นช่าง เขาเช็คเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่าที่สตาร์ทไม่ติดเพราะฟิวส์ขาด ถ้าเขาจะเปลี่ยนฟิวส์ให้ท่านอย่างเดียวเนี่ย รายได้เขาอาจจะน้อยเขาอาจจะบอกท่านเจ้าของรถว่า ไอ้นั่นไอ้โน่นไอ้นี่ที่มีมูลค่าแพงๆมันเสีย แล้วก็เปลี่ยนให้ท่านหรือจะไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่แต่บอกว่าเปลี่ยน แต่แท้ที่จริงแล้วแค่เปลี่ยนฟิวส์ตัวละแค่สามบาทห้าบาทเข้าไป รถท่านก็สตาร์ทติดได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ท่านเห็นชัดเจนนะครับ แค่ฟิวส์ตัวนี้มันขาดรถท่านก็สตาร์ทไม่ติด แต่ว่าระบบไฟสัญญาณอะไรต่างๆยังคงทำไมครับ สามารถทำงานได้ตามปกติ อ่ะครูขออนุญาตปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะ ให้ลูกศิษย์เสียบฟิวส์ ignition กลับคืน อ่ะใส่ให้ตัวเลขมันไปทางเดียวกันด้วยนะครับ อ่ะทีนี้ลูกศิษย์ใส่ฟิวส์ ignition กลับไปแล้วนะครับ เปิดสวิตช์แจใหม่ อ่ะภูกิจเปิดเลย อ่า ไฟสัญญาณติดเหมือนเดิมนะอ้าวติดเครื่องให้ดูใหม่ แหมทีเดียวติดเลยนะโอเค ชัดเจนเลยนะ อ่าดับเครื่องครับ ทีนี้ไปฟิวส์ตัวที่สามนะครับ ไฟเบรกไฟเลี้ยวมิเตอร์นะครับ อ่าเปิดสวิตช์แจก่อนครับอย่าเพิ่งดึงครับ ไฟเลี้ยวแต่ไฟเบรกติดปกตินะ อ่ะครูจะให้ลูกศิษย์นะครับดึงฟิวส์ตัวที่สามออก อ่ะลูกศิษย์ดึงฟิวส์ออกมาแล้วนะป๊าบครูกลับมาที่หน้าปัดอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ปิดสวิตช์แจนะครับ เปิดสวิตช์แจ มีอะไรไหมครับ ไม่มีอะไรติดเลย นะครับอ่ะครูลองกดแต่ เนี่ยนะฮะกดแต่แล้วนะไม่มีอะไรอ่ะให้ลูกศิษย์ติดเครื่อง อ่าเห็นไหมครับแต่มันทำไมครับสตาร์ทเครื่องยนต์ติดได้ นะครับ ชัดเจนอ่า ทีนี้พอสตาร์ทเครื่องยนต์ติดได้แล้วท่านดูเลยครับ ไฟเตือนไฟเกียร์ว่างไฟเตือนไฟเลี้ยวติดไหมครับไม่ติด อ่ะ เนี่ยครูกดแต่เห็นไหมครับแต่ไม่ดัง อ่ะครูดับเครื่อง ใส่ฟิวส์ตัวที่สามกลับเข้าไป อ่ะตอนนี้ลูกศิษย์ใส่ฟิวส์ตัวที่สามกลับเข้าไปแล้วนะ ปั๊บ อ่ะภูกิจเปิดสวิตช์แจ เนี่ยเห็นไหมครับ ไฟเตือนเกียร์ว่างไฟเตือนไฟเลี้ยวกลับมาติดตามปกติ ชัดเจนเข้าใจตรงกัน ทีนี้ครูขออนุญาตปิดสวิตช์ตัวนี้นะ มาดู เวลาเราดูกล่องฟิวส์นะครับเราจะต้องดูลักษณะอย่างนี้นะครับนี่นะดูลักษณะอย่างนี้นะ ฟิวส์ main สิบห้าแอมป์อยู่อย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูกลับกัน นี่เราไปดูกลับกันครูขออนุญาตเดินกลับมาท้ายรถอย่างนี้นะครับ ถ้าเราดูกลับกันมันจะกลายเป็นว่าไอ้ฟิวส์มิเตอร์เนี่ยอยู่ ข้างล่าง นะครับส่วนไอ้ตัวฟิวส์ ignition คืออยู่ตัวกลางเหมือนเดิม แล้วไอ้ฟิวส์ที่มันควรจะเป็นฟิวส์มิเตอร์เนี่ยมันกลับกลายเป็นฟิวส์ main แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าอันไหนมันถูกอันไหนมันผิด อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ครูกลับมาอย่างเก่า ครูก็จะพิสูจน์ให้ท่านดูนะครับอ่าเอา test lamp แตะ ตอนนี้ครูสาย test lamp เนี่ยนะครับสายกาวเนี่ยหนีบกับขั้วลบแบตอ่ะยศพลแตะขั้วบวก ขั้วบวกแบต แบตเตอรี่มีไฟนะ test lamp ครูไม่ขาด อ่ะ ครูกลับมาที่นี่นะครูเอาลูกกุญแจออกนะครับนี่นะลูกกุญแจนี่เดี๋ยวครูขออนุญาตมาวางไว้ตรงนี้เลยนี่นะลูกกุญแจนะ อ่ะ ดึงฟิวส์ตัวสีฟ้าครับสิบห้าแอมป์ออก อ่ะ เสร็จแล้วเอา test lamp แตะไปทีละขั้วครับแตะแตะขั้วในก่อน ไม่ติดนะอ่ะแตะอีกขั้วหนึ่ง เห็นไหมครับ อันเนี้ย มีไฟมาเห็นนะมารอที่ฟิวส์แล้วถ้าฟิวส์ไม่ขาดมันจะวิ่งผ่านฟิวส์ เสร็จแล้วไฟที่วิ่งผ่านฟิวส์ตัวเนี้ยมันก็จะวิ่งผ่านสายไฟในเมนนะครับสายไฟเมนวิ่งไปเรื่อยๆแล้วไฟเนี่ยมันก็จะมารออยู่ที่สวิตช์กุญแจ แต่ตอนนี้ครูไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจนะไฟยังวิ่งออกไปไม่ได้ อ่ะ ถอดฟิวส์ตัวที่สองออก ในฟิวส์ตัวล่างโทษทีฟิวส์ตัวล่าง อ่ะตอนนี้ลูกศิษย์ถอดฟิวส์ตัวล่างออกแล้วนะแตะสองขั้วแตะขั้วในก่อน ติดไหมครับไม่ติดนะอ่ะแตะอีกขั้วหนึ่ง ก็ไม่ติด เพราะฉะนั้นไอ้ฟิวส์ตัวบนตัวเนี้ยที่เราใส่ไปเนี่ยคือถูกต้องแล้วนะครับตัวบนเนี่ยเป็นฟิวส์ main อ่ะเดี๋ยวครูพิสูจน์ต่อไปนะครับตอนเนี้ยที่ฟิวส์ตัวบนเนี่ยขั้วซ้ายเนี่ยนะครับมีไฟมารอนะอ่ะทวนอีกทีหนึ่งแตะขั้วซ้ายครับ ขั้วซ้ายขั้วซ้าย นี่นะมีไฟมารอนะอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เนี่ยนะครับเสียบฟิวส์กลับคืน อ่าตอนนี้เขาเสียบฟิวส์นะฟิวส์ main กลับคืนแล้วนะเดี๋ยวครูจะให้เขามาแตะขั้วขวากับขั้วซ้ายฟิวส์ฟิวส์นี้นะฮะแตะครับ
แต่แค่นี้นะข้างในก่อน
อ่ะขั้วในก่อนนี่แล้วก็มาขั้วนอกไม่มีนะไม่ติดนะไปขั้วนอกครับ ก็ไม่ติดนะครูไม่ได้มาแหกตานะครับนี่ของจริงนะครับไม่ติดทั้งคู่เลยนะเสร็จแล้วครูเอาลูกกุญแจเนี่ยนะครับ อ่าลูกกุญแจ กลับไปเสียบที่ตัวแม่แล้วครูเปิด on นะครับนี่นะ on เห็นไหมไม่ติดนะไฟที่นี่ไม่ติดอ่ะ มาเช็ค ฟิวส์ครับเช็ค ขั้วในก่อน ไม่ติดนะอ้าวเช็ค น่ะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันเป็นฟิวส์ที่จะต้องรอการเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับแล้วไฟมันจะวิ่งกลับมาที่ฟิวส์ตัวเนี้ย เพื่อจะเอาไฟเนี่ยจ่ายไปที่ ไฟเบรก นะครับไฟเลี้ยวมิเตอร์ อ่ะเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเขาลองบีบเบรกดูนะครับสักครู่อ่ะบีบเบรก
บีบแล้วอาจารย์บีบปล่อยบีบปล่อยไม่ติดครับ
ยังไม่ได้เสียบฟิวส์ครับเดี๋ยวเสียบฟิวส์คืนก่อนครับอ่ะเสียบฟิวส์คืนก่อน
ปิดกุญแจก่อนไหมอาจารย์
ปิดก่อนครับ อ่ะ เสียบแล้วนะเปิดสวิตช์แจ บีบเบรก เนี่ยเห็นไหมครับอ่า ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นนะครับฟิวส์สามตัวเนี่ยถ้าท่านใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่นะครับท่านก็ควรจะศึกษาหรือดูคลิปของครูเอาไว้เผื่อวันหน้ามีปัญหาอย่างไรเนี่ย ก็จะได้แก้ไขในเบื้องต้นได้ ก่อนที่ครูจะปิดฝาครอบครูทวนนะครับยศพลจับปลั๊ก ฝากล่องฟิวไว้ให้หน่อย นะครับ ตัวบนนะครับฟิว main นะครับใช้ให้ถูกต้องนะครับสิบห้าแอมป์ ตัวกลางฟิว เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ ignition ฟิวใช้ในการจุดระเบิดติดเครื่อง ข้างล่าง เจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟโชว์หน้าปัดมิเตอร์ต่างๆอ่ะ ปิดฝาครอบครับ โอเคอ่ะ โอเคนะยังติดอยู่เหมือนเดิมนะอ้าวติดเครื่องอีกทีนึงครับ อ่า ชัดเจนนะครับอ้าวดับเครื่องครับ อ่าทีนี้มาดูตรงนี้ต่อครับ อ่าเดี๋ยวนะครับครูก็กลัวท่านจะเห็นไม่ชัดเนี่ยนะครับ
ขยับไปหน่อยไหมอาจารย์
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครูขอปรับความคมชัดหน่อยนะครับเมื่อกี้ครูก็วางไว้ดีๆอยู่เนี่ยนะครับ นะเขาเดินมาเขาก็มาเตะของครูนะครับ ฮะ
ต้องจับไหม
อ่าเอาเอาเอากล่องสวิตช์กุญแจมาทับให้ครูหน่อยครับ
ตรงนี้นะครับ
ทับตรงกลางครับ อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมรอสักครู่นะครับ อ่า อันนี้ก็ขยายใหญ่ เดี๋ยวมันจะเห็นไม่ชัด
ผมไม่รู้คันนี้อยู่ไหน
อ่ะเดี๋ยววานภูกิจเป็นคนตากล้องให้หน่อยนะครับภูกิจดูให้มันอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวความชัดเจนอาจจะไม่ชัดนะครับไม่ว่ากันนะอ่าโอเคชัดแล้วครับลูกศิษย์ครูเก่งนะครับ ทีเนี้ยจากที่มีคนถามครูว่า นะครับเขาจะให้ครูเนี่ยสอนต่อวงจรหลอดไฟเตือน ทู ที ของรถ Honda Nova ครูก็ขออนุญาตใช้เป็น Honda Nova Dash คันนี้ไปนะครับ วงจรการทำงานนะครับของหลอดไฟเตือน ทู ที Nova Dash คันนี้ทำงานอย่างไร ก็คือมันจะต้องมีแหล่งจ่ายไฟนะครับก็คือแบตเตอรี่ โดยขั้วลบของแบตเตอรี่เนี่ยก็ต่อลงกาวไปนะครับกาวรถ Honda ก็คือสายเส้นสีเขียวนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตเขียนเนี่ยนะครับ อาจจะเขียนแล้วท่านอาจจะมองเห็นไม่ได้นะ เขียวนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับจากแบตเตอรี่ขั้วบวกก็จะมีสายไฟวิ่งออกมา ไฟเนี่ยจะต้องไปวิ่งผ่านฟิวส์เมนที่ครูอธิบายจากเมื่อสักครู่ไปนะครับวิ่งผ่านฟิวส์เมน แล้วไฟที่วิ่งออกจากฟิวส์เมนเนี่ยมันก็จะมารออยู่ที่ตรงสวิตช์กุญแจ ซึ่งตอนเนี้ยสวิตช์กุญแจเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่ง off เพราะฉะนั้นสะพานไฟเนี่ยมันจะไม่ต่อวงจร มันก็จะไม่มีไฟเนี่ยวิ่งมาจากจุดเนี่ยไม่มีไฟวิ่งออกมา เมื่อมันไม่มีไฟวิ่งออกมายังไงไอ้หลอดไฟเตือน ทู ที หลอดนี้มันก็ไม่ติดอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเปิดสินแจไปที่ตำแหน่ง on ครูขออนุญาตเขียนนะครับ on ถ้าสวิตช์กุญแจเราไม่ได้เสีย สะพานไฟในสวิตช์กุญแจตัวนี้ก็จะทำไมครับต่อวงจรอย่างนี้ พอมันต่อวงจรอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ไฟจากสวิตช์กุญแจ มันก็จะวิ่งวนกลับไปหาไอ้ฟิวส์ตัวที่เขียนว่า stop ไฟเบรก turn ไฟเลี้ยวแล้วก็มิเตอร์ไฟโชว์ที่หน้าปัด ถ้าฟิวส์ไม่ได้ขาดไฟมันก็จะวิ่งผ่านฟิวส์ตัวเนี้ยแล้วก็จะวิ่งไปที่หลอดไฟเตือน ทู ที ซึ่งในรถ Honda Nova เนี่ยนะครับเขาจะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี ไฟก็จะวิ่งผ่านหลอดไฟเตือน ทู ที นะแล้วก็วิ่งมารออยู่ที่ตัวสวิตช์ลูกลอย ซึ่งถ้าในกรณีที่ ทู ที ของเราเนี่ยยังมีปริมาณมากอยู่ ไอตัวลูกลอยเนี่ยก็จะไม่แตะสองขั้วนี้ เพราะฉะนั้นไฟจะวิ่งผ่านไปลงกาวไม่ได้ หลอดไฟเตือน ทู ที ก็ไม่ติด แต่เมื่อเราใช้รถไปปริมาณ ทู ที จะลดลงจนกระทั่งโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับมันจะเหลือน้ำมัน ทู ที เนี่ยอยู่ประมาณ สองร้อย ซีซี ไอ้สวิตช์ลูกลอยตัวเนี้ยมันก็จะทำไมครับต่อวงจร พอมันต่อวงจรไฟที่มันวิ่งผ่านหลอด แอล อี ดี มา วิ่งผ่านลูกลอยได้มันก็ไปไหนครับลงกราว พอไฟวิ่งผ่านหลอดไฟเตือน ทู ที ลงกาวครบวงจรได้ไอ้หลอดไฟเตือน ทู ที เราก็จะทำไมครับติดสว่าง นี่นะวงจรการทำงานจะเป็นอย่างนี้นะครับของรถ Honda Nova Dash โดยสายที่ออกมาจากหลอดไฟเตือน ทู ที เนี่ยจะเป็นสายสีเขียวคาดแดง ส่วนสายที่ออกจากสวิตช์ลูกลอยเนี่ยนะครับไปลงกาวคือสายสีเขียว ครูทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูของจริง แบตเตอรี่ขั้วลบสีเขียวต่อลงกาว ไฟจากแบตเตอรี่บวกวิ่งผ่าน main main ฟิวส์ ไฟวิ่งผ่านสวิตช์กุญแจ ไฟจากสวิตช์กุญแจวิ่งมาผ่านฟิวส์ตัวที่สาม Stop Turn Meter ไฟจากฟิวส์ตัวนี้วิ่งผ่านหลอดไฟเตือน ทู ที ที่เป็นหลอด แอล อี ดี วิ่งออกมา ลูกลอยนะครับผ่านสวิตช์ลูกลอย ทู ที ถ้าน้ำมันหมดไฟก็ทำไมครับวิ่งลงกาว แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เราเติมน้ำมัน ทู ที กลับเข้าไป ไอ้สวิตช์ลูกลอยตัวเนี้ย มันก็จะไม่ต่อวงจร พอมันไม่ต่อวงจรไฟมันวิ่งผ่านหลอดไฟเตือน ทู ที ได้แต่มันผ่านสวิตช์ลูกลอยไม่ได้เพราะ ทู ที เยอะอยู่ไฟลงกาวไม่ได้ไอ้หลอดไฟเตือน ทู ที ก็จะต้องทำไมครับดับ โอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับอ่าเดี๋ยวครูพาไปดูที่รถของจริงอ่าไปครับ อ่านี่นะครับโดยปกติเนี่ยนะครับ สาย ก็จะต่ออยู่กับสวิตช์ลูกลอย ทู ที แบบนี้นะครับ นี่นะโดยเป็นสายสีเขียวคาดแดง กับสายสีเขียว เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูยังไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟมันก็รออยู่แค่ตรงสวิตช์ พอครูเปิดสวิตช์กุญแจไป on ไฟจากสวิตช์กุญแจ ก็วิ่งกลับมาหาฟิวส์ใช่ไหมครับฟิวส์ที่เป็นอะไรครับ Stop Turn Meter แล้วไฟเนี่ยก็จะวิ่งผ่านหลอด แอล อี ดี อ้าว ครูกิดมาตรงนี้ครับนี่นะครับหลอด แอล อี ดี จะอยู่ตรงที่นิ้วครูชี้นี่นะครับเป็นหลอดขาวๆใสๆนะ เนื่องจากตอนนี้เราเติม ทู ที เข้าไปนะครับลูกลอยมันสูงอยู่มันไม่ติด อ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวครูจะขออนุญาตดึงสวิตช์ลูกลอย ทู ที ออก อันนี้มันหลวมอยู่นะครับท่านเจ้าของท่านจะได้รับทราบไปด้วยนะครับมันหลวมนะครับ แล้วไอ้ลูกลอย ทู ที ที่อยู่ในนี้นะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำแบบว่าพอเติมออโต้ลูปเต็มแล้วลอยขึ้นมาสูง นะครับเขาทำแค่ว่าเนี่ยลูกลอยมันอยู่ในตัวเนี้ยในกระป๋อขาวๆตัวเนี้ย ถ้า ทู ที เยอะลูกลอยมันลอยขึ้นมาหน่อยนึงมันไม่ต่อสะพานไฟให้หลอดมันก็ไม่ติด ทีนี้ครูจะจำลองสถานการณ์นะครับว่า ทู ที หมดเดี๋ยวครูจะหงายสวิตช์ตัวนี้นะครับ
ติดแล้วนะติดอยู่
อ่านี่นะครับ อ่านี่นะตอนนี้คือ
ดับ
ทู ที เต็มถังนะครับอ่าครูกิจไปถ่ายที่ตรงหลอด ไม่ติดนะครับชัดเจนนะอ่าทีนี้อ่ามาที่นี่ใหม่ครับ เดี๋ยวครูจะเอาลูกลอยตัวนี้คว่ำกลับลงไปอย่างนี้นะครับนี่ ทู ที หมด อ่าไปถ่ายที่ตรงนู้นครับ ติดเห็นไหมครับอ่าที่หลอด แอล อี ดี สีแดง อ่า ชัดเจนนะครับ ทีนี้นะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะครับครูมีรถ Honda Nova ขับนะครับแล้วด้วยความซุกซนตามประสาวัยรุ่น โดยปกติเนี่ยนะครับไอ้หลอดไฟเตือน ทู ที เนี่ยมันจะติดก็ต่อเมื่อ ทู ที ทำไมครับหมดถัง แต่ด้วยความซุกซนอย่างที่ครูว่าไปนะครับครูก็ไปถอดไอ้สายสองเส้นตรงนี้ออก เนี่ยนะเพราะฉะนั้นพอเราไปถอดสายสองเส้นออกเนี่ยนะครับ ถ้าเราขับรถไปเนี่ย ทู ที หมดถังเลยหลอดไฟเตือน ทู ที จะติดไหมครับ ไม่ติดนะเพราะว่าไฟมันวิ่งผ่านสวิตช์ในนี้ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงครับในสมัยนั้นพอถอดออกเสร็จปุ๊บครูก็ไปหาลวดหาตัวที่เสียบกระดาษมา แล้วครูก็มาเสียบเข้าด้วยกันอย่างนี้ อ่ะเราไปดูครับ ทู ที ก็เต็มถังอยู่นะแต่หลอดไฟเตือน ทู ที ทำไมครับติดเฉยเลยนะครับปิดสวิตช์แจก็ดับเปิดก็ ติด เพราะอะไรครับเพราะว่าไฟมันวิ่งผ่านสายไฟเส้นนี้ แล้วก็ไปลงกราวโดยตรงเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวครูพิสูจน์ให้ดูต่อไปว่าไฟเนี่ยมันมาเส้นสีเขียวคาดแดงจริงหรือเปล่า ครูจะดึงอันนี้ออกนะครับตัวที่หนีบแหนบ อ่ะ แล้วดูนะตอนนี้หลอดอันนี้ทำไมครับ ดับอยู่นะ ไม่ติดนะ เสร็จแล้วครูเนี่ยนะครับเอาแหนบเนี่ยจิ้มไปที่สายสีเขียวคาดแดง แล้วครูจะแตะลงกาว เดี๋ยวครูจะแตะกับน็อตยึดนี่นะถังน้ำมันนะครับนี่นะเขียวคาดแดงนะครับแตะลงกาวโดยตรง อ่ะไปดูที่หน้าปัดครับ เห็นไหมครับอ่าหลอดไฟเตือน ทู ที ติดนะ ชัดเจนนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าฉลาดน้อย ดันเอาเอาแหนบนะครับหรือสายไฟเนี่ยไปแตะกับสายสีเขียว แตะลงกาวเหมือนเดิม อ่ะ หลอดไฟเตือน ทู ที ไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ถามว่า วงจรไฟเตือน ทู ที Honda มันต่ออย่างไรมันก็ต่ออยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าสวิตช์ตัวนี้เราไม่ได้เสียนะครับ นะหลอดไฟ แอล อี ดี ไม่ได้ขาด แล้วก็สายไฟไม่ได้ขาดวงจรการทำงานก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยไฟเนี่ยนะครับมันวิ่งมารอที่สายเส้นสีเขียวคาดแดงแล้วนะครับ แล้วก็แค่รอหน้าคอนแทคของลูกลอยเนี่ยมันต่อวงจรลงกาวให้ นะก็คงจะได้ความรู้และความเข้าใจไปในระดับหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบ นะครับฟิวส์ตัวหนึ่งสามารถทำให้รถของท่านสตาร์ทไม่ติดได้ ทั้งๆที่ไฟเลี้ยวแต่ไฟเบรกก็ยังคงทำงานอยู่ อย่างที่ครูบอกไปว่า ถ้าท่านไปเจอช่างดีมีจรรยาบรรณท่านก็อาจจะจ่ายแค่ค่าฟิวส์กับค่าไล่วงจร แต่ถ้าไปเจอช่างซึ่งไร้ซึ่งจรรยาบรรณเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัว จากฟิวส์ตัวหนึ่งกับการไล่วงจร อาจจะกลายเป็นว่ากล่อง ซี ดี ไอ เสีย คอยเสียขดลวดเสียอะไรเสียก็ว่ากันไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบ สวัสดีครับ